มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการถอดรหัสความสำเร็จแล้วครับ เรากำลังพูดคุยถึงเรื่องการสื่อสาร ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในการทำให้ธุรกิจ Giffarine นั้นประสบความสำเร็จได้ ไปติดตามกันต่อครับว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เราสามารถสื่อสารกับคนในเครือข่าย แล้วให้เขาเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจกับอาจารย์พงศ์พสุ อุณาพรหมครับ
ตัวอย่างง่ายๆของการบอกว่าเราไม่ได้ได้กำไรจากคนที่เราไปชวนก็คือทั้งเราและคนที่สมัครต่างก็ซื้อสินค้าในราคาลด 25% วันนี้ถ้าฉันอยากได้กำไรอ่ะฉันน่ะซื้อมา75ฉันก็ขายเธอ100ถ้าฉันอยากได้กำไรนะ เพราะว่าฉันได้ลด 25% แต่ฉันชวนเธอสมัครเธอซื้อในชื่อเธอเธอก็ซื้อได้ในราคา75ข้อที่1เธอเห็นไหม ถ้าฉันอยากได้กำไรฉันก็ขาย100ฉันก็เอากำไร25 บาทแต่ที่ฉันมาแนะนำฉันไม่ได้ต้องการกำไรแต่ฉันต้องการให้เธอได้เรียนรู้วิธีการเป็นเจ้าของกิจการเธอจึงซื้อในราคา75 บาทเท่ากันกับที่ฉันซื้อข้อที่1เราจึงไม่ได้กำไรซึ่งกันและกัน ข้อที่2 75 บาทที่เธอซื้อและ75 บาทที่เราซื้อเป็นสินค้าที่อยู่ในศูนย์กิฟฟารีนไม่ได้ไปวางในห้างดังนั้นกำไรที่จะเคยเป็นของห้างจึงถูกนำมาปันผลให้กับเราและปันผลให้กับเธอตามผลงานและตามตำแหน่งก็เท่านั้นเองแต่เราสองคนไม่ได้กำไรซึ่งกันและกัน เข้าใจไหมครับเราสองคนไม่ได้กำไรซึ่งกันและกันฉันซื้อ75เธอก็ซื้อ75แต่เผอิญ75ที่ฉันและเธอซื้อสินค้ามันอยู่ในศูนย์มันไม่ได้ไปวางที่ห้างเงินที่ต้องแบ่งให้ห้างจึงเอามาปันผลให้กับฉันและเธอตามตำแหน่งตามผลงานเท่านั้นเองจุดนี้ต้องอธิบายได้ไหมครับ ได้เพื่อคลายความกังวลคลายความสงสัยของคนที่เข้ามาทำธุรกิจในขณะเดียวกันนะครับเราเองก็ต้องมาดูว่าเนื้อหาของเราต้องไม่วกวนพูดแล้วคนฟังก็ต้องเห็นภาพมีตัวอย่างประกอบและก็เข้าถึงจิตใจของคนฟังด้วยคนแต่ละคนเนี่ยจะมีความกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนกังวลเรื่องทุนในการทำธุรกิจพี่หนูไม่มีเงินหมุนน่ะ หนูจะทำได้เหรอบอกได้น้องแต่น้องต้องค่อยๆวางแผนนะหลายๆคนที่เขาไม่มีสตางค์มาหมุนเวียนในการทำธุรกิจมากเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการที่จะไปคุยกับลูกค้าลูกค้าสั่งของเขาก็บริการบ้างหรือบางทีก็พาลูกค้าไปซื้อเองที่ศูนย์บ้างถึงเวลาปั๊บเงินมันก็จะได้เข้ามาแล้วก็จะสามารถเอาไปต่อยอดได้ผมไปเจอคนหนึ่งเขาบอกแรกๆเงินหมุนก็ไม่เยอะหรอกอาจารย์เข้าศูนย์วันละ6รอบ ผมก็ถามว่าทำไมเข้าศูนย์วันละ6รอบก็ซื้อของตามคนที่1บอกแล้วถึงเวลาเอาของไปให้เขาก็เก็บตังมาพอได้ตังมาก็ไปซื้อของให้คนที่2ถึงเวลาได้ตังคนที่2มาก็เข้าศูนย์ใหม่แล้วก็ไปซื้อของให้คนที่3เผอิญว่าเขาอยู่ละแวกเดียวกันนะครับแต่เขาใช้วิธีนี้เขาบอกอาจารย์เชื่อไหมมันก็ผ่านมาได้นะเพราะว่าสินค้ามีคนต้องการซื้อยังไงมันก็ดีกว่าของขายไม่ได้ ระหว่างของมีคนสั่งผมยกตัวอย่างนะครับของมีคนสั่งแต่ท่านรู้สึกเงินหมุนเวียนท่านน้อยกับท่านมีเงินหมุนเวียนแต่ของขายไม่ออกท่านเอาแบบไหน แบบแรกมีคนสั่งของแต่เงินหมุนเวียนมีน้อยแต่คนอยากได้ของเยอะก็แบบที่สองเงินหมุนเวียนเพียบเลยแต่ของไม่มีใครเอา อยากได้แบบไหนครับ ทำไมถึงอยากได้แบบแรก เพราะแบบแรกมันขายไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วคือมันความต้องการมันเกิดหรือยังครับเกิดแล้วแบบแรกนะมันเกิดแล้วครับแต่ถ้าสมมุติว่าผมเคยไปบรรยายที่ต่างจังหวัดถ้าท่านติดตรงนี้จริงๆท่านสามารถคุยกับเขาได้นะด้วยประโยคที่บอกว่าถ้าศูนย์อยู่ตรงนี้ถ้าพี่สะดวกผมพาพี่ไปซื้อก็ได้นะครับหรือถ้าพี่สบายใจพี่สะดวกพี่ฝากสตังค์ผมแล้วเดี๋ยวผมเป็นธุระ ถ้าพี่สะดวกพี่จะฝากสตังค์ผมแล้วเดี๋ยวผมเป็นธุระไปจัดการให้ก็ได้ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ฟังดูแล้วสุภาพนะครับถ้าพี่สะดวกพี่ฝากสตังค์ผมและเดี๋ยวผมไปเป็นธุระจัดการให้พี่ก็ได้ อย่าพูดประโยคบางประโยคที่ discredit ตัวเองพี่สั่งของอ่ะขอตังค์ด้วยนะ ประโยคนี้เป็นประโยค discredit ไหมครับ discredit มันเหมือนกับว่ามันมาลดความน่าเชื่อถือตัวเราเองนะนี่คือตัวอย่างของการใช้ภาษานะครับ ต่อมาก็คือเรื่องที่เล่าต้องดูเป็นคนที่มีความตื่นเต้นกับเรื่องที่พูดตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะมีเสวนากันด้วยเนี่ยนะครับเวลาท่านจะพูดถึงเรื่องโฆษณาหน้าตาท่านต้องตื่นเต้นด้วยนะ จริงไหมครับนี่เห็นโฆษณาตัวใหม่ของกิฟฟารีนหรือยังหน้าเป็นไงครับนี่เห็นโฆษณาตัวใหม่ของกิฟฟารีนหรือยัง หน้าเราดูรู้สึกแหมภาษาอังกฤษเขาแบบ appreciate มีความรู้สึกตื่นเต้นชื่นชมกับภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่จริงไหมครับ นี่เห็นโฆษณาตัวใหม่ของกิฟฟารีนหรือยัง อันนี้เป็นไงครับหน้ามีพลังไหมครับไม่มีเขาบอกว่าคนเราเนี่ย หน้าจะเป็นตัวสะท้อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นไปยังคนรอบๆตัวดังนั้นเวลาท่านจะเล่าเรื่องสินค้าท่านก็ต้องมี feeling คือมีอารมณ์ในการพูด ยาสีฟันนะใช้แล้วนะชอบชอบ คำว่าชอบชอบมันทำให้ ยาสีฟันดูมีค่ามากกว่าชอบ จริงไหมครับและเมื่อกี้เราลืมไปเลยนะคำพูดที่บางคนติดปากยาสีฟันดีไหม ก็ดีแปลว่าไม่ดี เราก็ต้องบอกดี เสียงมันจะต้องเป็นไงครับสูงขึ้นคำว่าก็ดีเป็นคำพูดเฉยๆอย่าลืมนะครับทีนี้เรามาดูองค์ประกอบที่จะทำให้ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจเขาบอกความพร้อมของเราวันนี้เราต้องมาสำรวจดูตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยยังไม่มั่นใจเรื่องอะไรผมไม่ได้บอกว่าท่านมีจุดอ่อน ผมกำลังจะบอกว่าท่านดูก่อนว่าท่านไม่พร้อมเรื่องอะไรเช่น เวลาท่านจะเล่าเรื่องแผนธุรกิจเวลาท่านจะเล่าเรื่องสินค้าเนี่ยถ้าคนเราไม่เคยพูดมาก่อนการพูดครั้งแรกมันจะตะกุกตะกักและท่านเป็นไหมครับพูดไม่ได้ดั่งที่ใจอยากจะพูด หัวคิดอย่างปากพูดอย่าง เป็นไหมครับเป็น นี่คือตัวอย่างว่าถ้าเรายังไม่พร้อมในเรื่องของการเล่าเรื่องเขาเรียกว่าลื่นไหล คล่องจนลื่นไหลเนี่ยเราต้องซ้อมบ่อยๆแล้วเราก็ฟังเยอะๆเขาบอกคนเราพอเราพูดไปเรื่อยๆเราจะมีคำพูดที่มันเข้ากับปากของเราได้ครับเขาเรียกว่ามันจะคุ้นเคยกับปากเขาเรียกคำพูดมันเข้าปาก คำพูดมันเข้าปากเนี่ยเป็นศัพท์ที่บอกว่าเวลาเล่าปั๊บมันจะไม่ติดมันจะลื่นดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องซ้อมการเล่าเรื่องถามว่าจำเป็นไหมสำหรับคนที่ไม่มั่นใจจำเป็น ผมถามจริงครับเพลงบางเพลงท่านไม่เคยอ่านเนื้อมาก่อนแต่ถ้าฟังทุกวันท่านคิดว่าท่านร้องได้ไหม เพราะอะไรทั้งที่ไม่เคยเห็นเนื้อไม่เคยอ่านเนื้อเพลงแต่ฟังทุกวันทำไมถึงร้องได้ หนึ่งท่านจำอันที่สองครับท่านร้องตามใช่ไหมครับ ถ้าท่านฟังแต่เพลงแต่ท่านไม่ร้องตามท่านจะร้องเพลงไม่ได้นะ แต่เป็นเพราะว่าท่านฟังเพลงแล้วท่านก็ร้องตามไปด้วยท่านจึงร้องเพลงได้เหมือนกันแผนการตลาดท่านฟังบ่อยแต่ถ้าท่านไม่พูดท่านก็พูดไม่ได้ ฟังแผนบ่อยมากฟัง20หนแต่ไม่พูดแผนก็พูดไม่ได้ คนฟังแผน20หนแต่ไม่เคยพูดเลยถือว่ามันยังไม่ได้ผลแต่บางคนฟังแผนธุรกิจแค่หนเดียวแต่ไปซ้อมพูด10หนอันนี้ work กว่าครับนี่คือตัวอย่างว่าเราต้องลองซ้อมในการพูดด้วยความพร้อมของเรามีเรื่องอะไรอีกครับเอกสารชุดสมัครการเตรียมตัวเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกแล้วก็เรื่องราวที่เราจะไปคุยกับเขาอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นผมดูหน้าท่านผมจะบอกว่าแววตาของท่านเนี่ยผ่านครับ ท่านดูเป็นคนจริงใจดูเป็นคนมีน้ำใสใจจริงดูเป็นคนอัธยาศัยดีพูดง่ายๆดูแววตาแล้วท่านไม่ใช่แววตาร้ายๆอะครับ จะสังเกตดูเวลานางเอกหรือตัวอิจฉาเขาแต่งหน้าเราจะรู้ได้เลยว่าคนไหนเป็นนางเอกคนไหนเป็นนางอิจฉาจากอะไรครับ ตาจากอะไรครับคิ้วสารพัดแต่ผมดูแววตาท่านเนี่ยส่วนใหญ่นางเอกทั้งนั้น ใช่ไหมรจนาชไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างเนี้ยจึงเป็นตัวอย่างที่กำลังจะบอกว่าความพร้อมของเราจึงต้องมาปรุงแต่งบุคลิกของเรานะครับนอกเหนือจากนั้น ถ้ายังพูดไม่เก่งต้องอาศัยตัวช่วยโบรชัวร์เอกสารแผ่นพับคู่มือเปิดไปอ่านไปคุยไปเปิดไปอ่านไปคุยไปเนี่ยแคตตาล็อกของเราแคตตาล็อกของเราจะมีสินค้าหลายกลุ่มนะครับแผนการตลาดเป็นเล่มสีน้ำเงินที่อยู่ในแฟ้มมีไหมครับมีเนี่ยดูนะครับตำแหน่งแรกคือตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เปิดไปอ่านไปคุยไปสำหรับคนที่พูดไม่คล่องฝึกการใช้เอกสารที่อยู่ในแฟ้มสีฟ้าบางคนสมัครแล้วดึงแต่แคตตาล็อกทุกอย่างอยู่ข้างใน และถึงเวลาหิ้วแต่แคตตาล็อกไปบอกเขาว่าอยากได้อะไรจิ้มเอา พอไหมครับ ไม่พอเราต้องซ้อมและการซ้อมเปิดเอกสารเนี่ยต้องซ้อมไปเปิดไปอ่านไปแล้วต้องสบตาเขาด้วยนะเวลาเราอ่านเนี่ยถ้าเราก้มหน้าในตำแหน่งแรกเนี่ยตำแหน่ง Bronze Star นะ Bronze Star เนี่ย 10% ตำแหน่งที่2 Silver Star Silver Star เนี่ย 15% และตำแหน่งต่อไป Gold Star Gold Star เนี่ย 25% ทั้ง3ตำแหน่งนี้มีประกันคุ้มครองตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยถ้าตำแหน่งแรกเนี่ยต้องการมีประกันในผู้สมัครหลักและต้องการมีประกันในผู้สมัครร่วมเนี่ยตำแหน่งแรกแต่พอพ้น 1,500 แล้วเดือนต่อมาเนี่ยเราก็ซื้ออีกที500ท่านคิดว่าถ้าเงยหน้าขึ้นมาปั๊บ เขาเป็นไงครับ ท่านรู้นี่ครับเขาหายไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่าท่านมีเอกสารก็จริงแต่ท่านอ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 ่านท่อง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 บางคนอ่านและท่องจนคนที่เราไปคุยด้วยเขานึกในใจพี่กลับก็ได้ทิ้งเอกสารเดี๋ยวหนูอ่านเอง นะเพราะเราอ่านและท่องมากจนเกินไปนะครับนี่คือความพร้อมของเราต่อมาท่านคิดว่านักธุรกิจควรมีสินค้าบางไอเทมหรือบางรายการเอาไว้ให้เขาทดลองไหม อันนี้ถือว่าอยู่ในหมวดของความพร้อมนะเขาบอกว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมักกระตุ้นต่อมให้คนเกิดอาการที่อยากจะซื้อทั้งสิ้นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสดังนั้นการเตรียมความพร้อมจึงไม่ได้หมายถึงการซักซ้อมการพูดแต่เพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงการมีกลิ่นให้เขาดมมีผลิตภัณฑ์ให้เขาลองทามีอะไรที่ให้เขาได้สัมผัสมีอะไรให้เขาเห็นด้วยตาและประกอบกับการเล่าเรื่องของเราอันนี้เรียกว่าการเตรียมความพร้อมนะครับตัวอย่างพวกนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่หลายคนเขาลองบางคนเขาซื้อผงซักฟอกของกิฟฟารีนไปแล้วเขาก็ไปแบ่งและให้ญาติใช้แล้วบอกช่วยคอมเมนต์หน่อยช่วยบอกหน่อยว่าใช้ผงซักฟอกนี้แล้วชอบไหมนี่คือวิธีการเปิดใจอย่างหนึ่งแต่เขาเอาใช้กับญาตินะครับญาติพี่น้องบอกเนี่ยลองดูหน่อยซิว่าผงซักฟอกช่วยคอมเมนต์หน่อยตอนนี้กำลังทำธุรกิจเนี่ยเป็นผงซักฟอกที่ฉันเป็นเจ้าของเองแต่อยากให้เธอเอาไปลองใช้ดูหน่อยซิว่าเธอใช้แล้วเธอว่ายังไงเขาใช้กับญาตินะครับแล้วถึงเวลาญาติเขาอาจจะบอกว่ามันอย่างนี้เนี่ยถ้าสนใจเนี่ยลองดูนะเนี่ยตอนนี้เราเป็นเจ้าของผงซักฟอกอันนี้เราทำธุรกิจตรงนี้อยู่ถ้าชอบเนี่ยลองซื้อไปใช้ดูก่อนก็ได้นี่คือตัวอย่างเขาเรียกว่าความพร้อมของเราที่เราจะแบ่งให้เขานะครับความพร้อมของเรา บางครั้ง สมาธิของผู้ฟังก็มีผล สถานที่ที่ท่านไปเลือก ที่จะไปคุยกับเขาอ่ะท่านก็ต้องเลือกในที่ที่ไม่ได้ โวกเวกโวยวายหรือมีความพลุกพล่านมากจนเกินไปเสียสมาธิไหมครับ ถ้าจะคุยในร้านกาแฟพอเงียบอยู่แต่ถ้าจะนั่งคุยใน food court food court หมายถึงศูนย์อาหารน่ะ food center ตรงนั้นเสียงดังไหมครับ เสียงดังไม่ว่าจะเก็บช้อนบ้างและรอคิวบ้างละสารพัดมันไม่มีจังหวะถ้าคุยตรงนั้นเรียกว่าเสียสมาธิแต่ถ้าคุยในที่ที่แบบว่าสบายๆเนี่ยก็ดูน่าสนใจนะครับต้องขึ้นอยู่กับสมาธิของผู้ฟัง ต่อมาผมเคยนะครับเวลาคนเขาจะมาคุยเรื่องที่ใหญ่ๆ เรื่องเครียดเขาจะชอบโทรศัพท์มาแล้วถามเราว่าว่างไหม ผมก็บอกว่าอ๋อนิดหน่อยเอาไม่เป็นไรหรอกงั้นเอาช่วงเวลาสบายๆก็แล้วกันเดี๋ยวมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง พอมันจบแบบนี้ปั๊บเนี่ย พอบอกมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังตอนแรกเราก็บอกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แล้วพอเขาบอกมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังเราเริ่มอยากรู้ไหมครับ อยากอ๋อแต่เห็นเธอยุ่งอยู่ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยววันหลังฉันโทรมาใหม่ก็ได้บางทีเขาก็มีนะแต่กำลังจะบอกว่าท่านต้องคอยเช็คด้วยว่าผู้ฟังเนี่ยมีเวลาให้ท่านมากน้อยแค่ไหนการมีเวลาที่น้อยเกินไปไม่ได้สัมฤทธิ์ผลนอกจากการทำให้เขาถูกอัธยาศัยกับเราเท่านั้นนะครับ บางคนเขามีเวลา5นาทีท่านบอกว่า หนูขอเวลา5นาทีได้ไหมจะเล่าเรื่องกิฟฟารีนให้ฟัง ถามจริงพอไหม ไม่พอแต่จะเอาไหม5นาทีนั้น เอาไปทำอะไรล่ะ5นาที อย่างน้อยที่สุดให้เขารู้สึกว่าถูกอัธยาศัยกับเราคุยกับเราหรือถ้าเราสนิทมากมีของไปฝากได้ไหมครับ ได้นะ บรรยากาศของสถานที่ระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ตัวแปรจากสิ่งรอบข้างถ้าเราไปคุยแล้วเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขามีเพื่อนเขาอยู่ด้วยเขามีญาติเขาอยู่ด้วยแปลว่าผู้มุ่งหวังเราไม่ได้มีคนเดียวแล้วนะครับ ถ้าเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นเขานั่งอยู่กับเพื่อนเขาแปลว่าเรามีผู้หวังกี่คน2คนถ้าเราสนใจแต่คนที่เราไปคุยแต่ไม่สนใจเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยโอกาสที่เราจะสร้างศัตรูมีสูงไหม มีสูง เพราะว่าคนที่เราไปนั่งคุยด้วยเนี่ยเขาได้ยินในสิ่งที่เราพูดแต่ถ้าเราไม่สบตาเขาบ้างไม่คุยกับเขาบ้างเราไปสนใจแต่เฉพาะผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยอีกคนนึงจะรู้สึกว่าเราไม่มีมารยาทเพราะนั่งกันอยู่2คนแล้วก็คุยกันไปแต่สำหรับเรื่องของตัวเราเองนะครับ เอาล่ะ เรามาดูการสร้างความได้เปรียบในการนำเสนอธุรกิจกิฟฟารีน หลักการอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราพูดเราต้องเลือกสิ่งที่เราได้เปรียบและเราก็ต้องพูดในสิ่งที่จะเกิดความน่าสนใจกิฟฟารีนมีข้อดีหลายอย่างนะครับที่จะทำให้คนฟังแล้วรู้สึกถึงความแตกต่าง ดังนั้นนักธุรกิจเครือข่ายเราต้องปรับตัวที่จะทำงานอย่างจริงจังความเป็นมืออาชีพของเราเนี่ยคือการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนจากคนธรรมดาถ้าเราจะเรียกตัวเองว่าเราเป็นนักธุรกิจอย่างน้อยที่สุดเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ต้องเยอะอันดับแรกจากไม่เคยทำผมก็มาทำผมก่อน ง่ายไหม ง่ายไม่ต้องไปเข้าร้านก็ได้แต่ทำให้มันดูเป็นทรงนิดนึงใช่ไหมครับ จากคนธรรมดาอยู่บ้านเฉยๆพอเรียกตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจจำเป็นต้องทาแป้งไหม จำเป็นต้องทาแป้งเพื่อให้ผิวมันดูเป็นไงครับดูสดชื่นจากเดิมนะขอยกตัวอย่างไม่เคยทาลิปมัน ลิปมันนี่ง่ายมากเลยนะครับจำเป็นต้องทาไหมครับ เพราะท่านบอกว่าท่านเป็นนักธุรกิจนักธุรกิจไปคุยกับเขาแต่ปากแห้งในโงเห้งเสียนะ ปากเนี่ยเป็นขุยเลย แห้งลอกเป็นแผ่นแล้วไปคุยกับเขามันดูไม่เป็นมืออาชีพเราบอกว่าธุรกิจนี้ดีแต่ปากแห้งเขามีคำโบราณกล่าวไว้ คืออะไรครับ อดอยากปากแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากดูอดอยากอันดับแรกซื้อลิปมันก่อน เพราะเราจะดูแล้วริมฝีปากของเรามันชุ่มชื่นท่านเอาง่ายๆระหว่างที่ท่านพูดเนี่ยถ้าขอบปากมันมีขุย นึกออกไหมครับมันมีขุยแล้วมันลอกจากปากที่เราแห้ง เขาอ่ะจะจำแผนการตลาดที่ท่านเล่าไม่ได้ แต่เขาจะจำขุยที่ปากท่านได้ เพราะฉะนั้นในอันดับแรกเนี่ยการปรับตัวหลายๆอย่างเป็นสิ่งจำเป็นนะครับง่ายที่สุดคือให้เขารู้สึกว่าเราแตกต่างจากของเดิมอันดับที่2ต้องเข้าใจแก่นของความมั่นคงอันแท้จริงของกิฟฟารีนและเราก็ใช้ความได้เปรียบที่มีอยู่ในมือให้เกิดประโยชน์คำว่าแก่นในที่นี้เนี่ยกิฟฟารีนเกิดจากการบริโภคสินค้าในชีวิตประจำวันและเกิดการแนะนำต่อๆกันไปในสินค้าที่เข้าได้กับคนไทยส่วนใหญ่และซื้อใช้และซื้อซ้ำได้นี่คือแก่นก่อนแล้วถึงเวลาเขาก็จะเอาผลประโยชน์เนี่ยมาปันผลคืนกลับตามตำแหน่งตามแผนอะไรก็ว่ากันไปดังนั้นแก่นเนี้ยเราเชิญคนมาเป็นเจ้าของกิจการท่านต้องขยายผลคำนี้ให้ได้ตามโบรชัวร์ที่แจกไปเนี่ยนะครับอันดับต่อมาก็คือ ความพร้อมของเราเราต้องมีวิธีการทำงานที่ชัดเจน คำพูดที่น่าสนใจแต่เป็นคำพูดที่อยากจะบอกว่าท่านต้องปรับ ถ้าเขาถามว่าพี่จะเริ่มต้นทำธุรกิจต้องทำยังไงบ้างโอ้ยน้องพี่ก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันเอาเป็นว่าพี่ยังเล่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปฟัง upline ก็แล้วกัน ประโยคนี้ไม่ผิดนะครับแต่เป็นประโยคที่ท่านควรจะหาวิธีการพูดนิดนึงพี่คิดว่าวิธีการทำงานเนี่ยไม่ยากนะเริ่มต้นเนี่ยมันก็มี 3-4 เรื่องที่พี่อยากจะเล่าให้ฟังแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยพี่คิดว่าถ้าน้องอยากจะพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุดเราน่าจะไปเจอกับคนที่เขามีประสบการณ์แล้วแล้วก็สามารถทำธุรกิจตรงนี้ได้ดีฟังอีกครั้งนะครับเราน่าจะไปเจอกับคนที่เขามีประสบการณ์มากๆแล้วเขาจะเป็นโค้ชที่ดีให้กับเราอย่าพูดว่า เราน่าไปเจอคนที่เก่งกว่าพี่ตอนนี้พี่ยังไม่เก่งพี่คิดว่าสิ่งที่น้องถามอ่ะพี่ยังไม่เก่งพี่ตอบไม่ได้พี่จะพาน้องไปเจอคนที่เก่งกว่าพี่ก็แล้วกันเดี๋ยวจะให้คนที่เก่งกว่าพี่เขาตอบน้องแปลว่าเขากำลังสมัครอยู่กับคนที่ไม่เก่งใช่ไหม ถูกไหมครับเขาอุตส่าห์สมัครแล้วแต่เราดันไปบอกเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวฉันจะพาไปเจอคนที่เก่งตอนเนี้ยฉันไม่เก่งหรอกฉันพูดไม่เป็นคนมันสมัครไปแล้วใจเสียไหมครับ ใจเสียเพราะเอาตกลงนี่กูเซ็นไปแล้วนี่แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไม่เก่งนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับนั้นวิธีการทำงานต้องชัดเจนสไลด์สุดท้ายครับที่ผมกำลังจะบอกก็คือท่านต้องวิเคราะห์ว่ากิฟฟารีนมีความได้เปรียบในแต่ละด้านในเรื่องอะไรทั้งเรื่องของบริษัทแผนธุรกิจและสินค้าเวลาวิเคราะห์ปั๊บเนี่ยมันจะออกมาเป็นชุดๆเลยครับคำว่าออกมาก็คือเราศึกษาข้อมูลของบริษัทจัดประชุมกลุ่มย่อยทำจิตใจให้สบายแล้วก็อย่าตระหนกจนเกินไปนี่คือเคล็ดลับบอกว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลของบริษัทอื่นๆเปรียบเทียบเรารู้เลยว่าบริษัทส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราศึกษามากิฟฟารีน PV เป็นไงครับ เต็มตำแหน่งใน Giffarine ขึ้นแล้วขึ้นเลยนี่คือตัวอย่างว่านี่คือจุดได้เปรียบแล้วของเราเนี่ยสตาร์ทปั๊บตำแหน่งแรกได้เลย 10% ตัวอย่างพวกนี้ครับเราศึกษาแล้วมันเป็นความได้เปรียบของเราและเรื่องของลิขสิทธิ์เครือข่ายท่านค่อยๆเปิดใจเข้าไปสักระยะหนึ่งแล้วหมายถึงว่าในสักช่วงหนึ่งแล้วท่านก็ค่อยเล่าเรื่องนี้ก็จะเริ่มต้นได้ดีกว่าเอาละครับนั่นก็คือข้อมูลที่เราจะแนะนำให้ทุกท่านสามารถสร้างความได้เปรียบในการทำธุรกิจของ Giffarine นะครับและเดี๋ยวเราพบกันในช่วงต่อไปครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของการสื่อสารในงานเครือข่าย แน่นอนที่สุดนะครับเรื่องการสื่อสารนั้นถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านสามารถสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้เหมือนที่ท่านเข้าใจ ธุรกิจก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับอย่าลืมถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้ให้กับทีมงานของท่าน เพื่อให้ทีมงานของท่านประสบความสำเร็จเหมือนท่าน แล้วธุรกิจ Giffarine ก็จะเติบโตครับท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรครับสามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเราได้ www.facebook.com/giffarinechannel หรือจะไปดูคลิปย้อนหลังนะครับได้ที่ www.giffarinechannel.com ครับเรื่องราวของความสำเร็จยังมีอีกมากมาย รายการ ThodRaHat ความสำเร็จจะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ Giffarine วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ